โอ้ย aktuell แล้วสิ aktuell เออ aktuell เพื่อน ตอบกระต๊อบเถียงนาพี่น้อง หนาวหลายเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งหญ้าจนน้ำแข็งเบิ่ง หญ้าจนเป็นน้ำแข็งเรือนกระท่อมน้อยเขาเจ้า ขี้งัวจนเป็นน้ำแข็งโอ้ บ้านพัก ตากอากาศไถฮ้างข้างทางพี่น้อง หิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันอังคารได้มื้อนี้ วันนี้มันก็วันอังคาร เข้างานตอนบ่าย 2จ้ะมื้อนี้ พี่น้องเบิ่งเรือนหลังนั้น เขาเจ้าดังไฟควัน ควันหุยหุยอุ้ยควันอย่างคักเลย ชนบทพี่น้อง บ้านนอกบ้านนอก ชนบทสวีเดน หน้าหนาวก็สิ แบบนี้ล่ะพี่น้อง ต้นสนนี่ใบไม้บ่โลน แต่ว่าต้นไม้อย่างอื่นที่ทำฟืนได้โลนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวิชนา ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีตอนสายๆที่สวีเดนค่ะ วิชนาสบายดีนะคะ พาไปซื้อของค่ะ วันนี้ก่อนวันคริสต์มาส ก็เลยลองไลฟ์สักหน่อย กลับ สวีเดนตั้งแต่วันที่ 10แล้วค่ะพี่ กลับมาสวีเดนตั้งแต่วันที่ 10ถึงสวีเดนวันที่ 10ตอนค่ำๆค่ะ ชนาสบายดีนะคะ น้อยพามา ดูชนบทหน้าหนาวแต่มันไม่มีหิมะเยอะค่ะ แต่พื้นถนนหญ้าหินเป็นน้ำแข็ง ขอบคุณพี่ชนานะคะ น้อยไม่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะ เพิ่งมาไลฟ์นานทีไลฟ์ครั้งหนึ่ง ก็เลยวันนี้จะไปซื้อของเล็กๆน้อยๆมาร่วมงานคริสต์มาสกับ หนาวค่ะพี่ชนา เดี๋ยวนะคะพี่ชนา ถามโซเฟอร์คนขับว่า Lasse idag är det kallt 5 minus eller hon frågar hon YouTube kompis frågar.
En. En minus är det.
หนาวค่ะพี่ชนา-2ค่ะวันนี้ มันก็จะเป็นเมื่อคืนนี้มี snow ลงค่ะออกมาแล้วขาว ขาวอยู่ถนนพื้นขาวค่ะ เอ้า รีบจังเนาะรถคันข้างหน้านั้น-2หนาวนะคะพี่ชนา แต่มันไม่ค่อยหนาวค่ะคนเคย น้อยว่ามันไม่ค่อยหนาวแต่ว่าถ้า10ขึ้นไปนี่จะหนาวค่ะ มันจะเป็นเย็นค่ะเย็น เย็น มือแข็งเท้าแข็งถ้าออกนอกบ้านค่ะ ตามท้องทุ่งก็จะ แห้งแบบนี้ค่ะพี่ชนา เป็นน้ำแข็งหมดนะคะนี่ ใบไม้หญ้าดิน ค่ะ พี่ชนาบอกหนาวมากค่ะ-2 <laughs> หนาวค่ะพี่ชนาหนาว หนาวจริงค่ะ ปก นี่ปกติ เข้าคริสต์มาสทุกปีนี่จะหิมะ เต็มถนนขาวโพลนเลยนะคะ ขาวโพลนหรือว่าขาวจูนพูน แต่ปีนี้ไม่มีค่ะ มีแต่ป่าสนค่ะ แล้วก็ถนนโล่งวันนี้คนเขาทำงานกัน โอ้ย คิดถึงเมืองไทยเลยค่ะอากาศร้อนดี ไปอยู่ภูเก็ต ร้อนมากร้อนดีมากค่ะ กลับมาเย็น กลับมาทางนี้เย็นเย็นไปเมืองไทย ร้อนร้อน ร้อนดีมาทางนี้หนาวดีค่ะ สลับกัน ทีแรกน้อยเห็นขวัญเงินน้อยว่าใครเนาะน้อยว่าขวัญเงิน นี่ หญ้าเป็นน้ำแข็ง จะโอ้6 นาทีแล้ว6 นาทีแล้ว34ท่านผู้ชม ขอบพระคุณมากนะคะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมขอบพระคุณมากค่ะพี่ชนะ คุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาทักทาย ไปค่ะน้อยไม่ได้น้อยไปอยู่ภูเก็ตแต่อาทิตย์เกือบ ไม่ใช่อาทิตย์ค่ะ10 วัน12 วันค่ะ หลังจากนั้นก็บินไปกรุงเทพแล้วก็กลับบ้านที่ ศรีสะเกษค่ะ กลับ บ้านกรุงเทพ เหมารถกลับเหมารถจากสุวรรณภูมิสนามบินบินไป กลับ ไปนอนโรงแรมในอุบลค่ะแล้วก็ ไปบ้านที่ กันทรารมย์ศรีสะเกษค่ะอยู่ใกล้กันค่ะอยู่ติดกัน พี่ชนะ จะถึงใกล้จะถึงค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับถึงไทยเดี๋ยวค่อยแลกเบอร์โทรกันนะคะพี่ชนาเดี๋ยวน้อยจะกลับไปธุระอีก ใกล้ๆสิ้นเดือนมีนานะคะ เดี๋ยวขอเบอร์โทรพี่ชนานะคะเผื่อได้ ส่งของฝากที่บ้านไปให้ค่ะ <chuckles> หอมกระเทียมพริกเยอะค่ะ น้อยพักอยู่หน้าในค่ะอยู่ ดีดีสวิตรีสอร์ทค่ะ จะอยู่ตรงนั้นประจำค่ะพี่ชนาแต่ทีนี้ว่าจะพากันเปลี่ยนที่พักใหม่แล้วไม่รู้ที่แถวไหนน่าพักค่ะ ถ้าไปคราวหน้า พี่แนะนำพี่ชนาช่วยแนะนำบ้างนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นที่พักประจำหน้าในป่าตองค่ะอยู่ตรงเนิน ก่อนจะลงไปไอ้ สายน้ำเย็นนะคะพี่ชนา ชื่อว่าดีดีสวิตรีสอร์ทที่เขาประกาศขายนะคะ มีคน รู้จักกันเป็น10 ปีแล้วค่ะเป็นครอบครัว ชาวสวิตค่ะคนสวิต ให้น้องคนครอบครัวน้องคนนครพนม เขามาดูแลให้ค่ะ ค่ะอุ้ยเดี๋ยว พี่แนะนำพี่ชนาเดี๋ยว ช่วยแนะนำ บ้างนะคะด้วยนะคะ เดี๋ยวน้อย ไม่ติดต่อกันทางไหนได้เนาะค่ะ อ๋อค่ะก็ แต่ ค่ะพี่ชนาค่ะใกล้จะถึงที่หมายแล้วค่ะเดี๋ยวถ้ายังไง ติดต่อเดี๋ยวค่อยติดต่ออย่าลืมแลกเบอร์โทรกันนะคะเดี๋ยวน้อยจะกลับอีกเดือนมีนาค่ะพี่ชนา เผื่อได้โทรหาคุยกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะสบายดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ปิดตรงไหนเนาะปิดบ่เป็น ปิด อ๋อ